หลังจากเที่ยวชมอุทยานบัวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปยังบ้านท่าแร่ซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณ 3.4 กิโลเมตร เพื่อจะได้ชมดู ตึกรามบ้านช่องสมัยก่อนที่คนไทยยวนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก ได้ก่อร่างสร้างตัวเมื่อปีพ.ศ. 2424 ขับรถผ่านชุมชนบ้านท่าแร่ ไม่รู้จะเริ่มศึกษาเรียนรู้จากจุดไหน สุดท้ายก็ตัดสินใจขับรถวกกลับสกลนคร เอาไว้โอกาสหน้าถ้าหากมีเวลาเพียงพอก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้น วันนี้ก็ กลับบ้านก่อน เอาไว้โอกาสหน้าแล้วค่อยมาศึกษาเรียนรู้อีกทีหนึ่งครับ